ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาก็ยังฝนตกอยู่ น่าเห็นใจสงสารน้ำท่วมทางเนาะ เชียงรายนะคะ น้ำท่วมนะคะ ดูข่าวแล้ว โอ้โห นี่ทางภาคอีสานเราก็ตกนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ ตกหนักมากเลย แต่ว่าเนาะ ตกแรงขนาดนี้ยังไม่มีน้ำในนาเลย เราอยู่ที่บ้านนะคะ มองไปดูภูเขา ฝนตกแบบนี้ก็ยังไม่มีน้ำนะคะ ในนานะคะ น้ำมันน้อยนะคะ วันนี้ก็คงจะไปไหนไม่ได้ทั้งวันนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน แต่ก็นี่แหละ ยังตกปรอยๆ อยู่ คงจะไปไหนบ่ได้แล้ว เมื่อคืนก็ไปเฝ้าอาการคุณยายนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่ได้คืบหน้าเลย นอนแน่นิ่งอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะกี่วันนะคะ จะได้ไปอยู่บ่นะ มองไปดูท้องฟ้านะคะ มีแต่หมอกควันหินนะคะ ขึ้นทางภูเขานะคะ เพราะว่าฝนตกมันก็จะขึ้นตลอด มองไปดูฝั่งไหนก็มีแต่หมอกนะคะ ถนนหนทางนะคะ ฝนตก แต่ว่าน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ฝนตกเมื่อคืนก็ประมาณตี 3 เนาะ ตี 3 ก็ตกมา ตั้งแต่ตอนเช้านี่ก็ยังไม่หยุดอยู่ ก็มาเรื่อยๆ นะคะ มองไปทางภูเขาหลวงก็มองไม่เห็นภูเขา เห็นแต่เป็น นี่นะคะ ศาลาประชาคมที่เรามาใส่บาตรประจำนะคะ ตอนนี้ก็สายๆ แล้ว พระก็กลับวัดหมดแล้วนะ อันนี้เราไม่ได้ลงไปทางวัดนะคะ เพราะว่าถูก 5 วันเราก็ทำคุ้มถ้วนแล้วนะ จบ 5 วันแล้วก็นะคะ ไม่ได้ลงไปนะคะ เผื่อบางทีก็นะคะ มี นี่แหละ ถ้าเขาฝนตกบางคนก็ไม่ได้ลงไป ถ้าไม่ถูกตั้งเนาะ ตั้งให้ถูก ฝนฟ้าไม่เป็นใจ ตกเท่านี้ก็ยังไม่มีน้ำ น้ำในนาเกือบแห้ง ก็อยู่ในนี่นะคะ บ้านก็เป็นแบบนี้นะ มองไปทางฝั่งด้านภูนู่น ฝั่งทางด้านภูตากมองก็มีแต่ครึ้มๆ เนาะ เห็นแต่ฝน เห็นแต่ฝน ตกลงมาแบบ ทางนี้โล่งอยู่เนาะ โล่งอยู่แต่ก็มาประจำนะคะ ฝนตกแบบนี้จะได้ไปไหนบ่เนาะ ไปไหนคงจะไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปเฝ้าดูแลอาการของคุณยายนะคะ ต่อไป วันนี้ก็แน่นิ่งไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่กระดุกกระดิก ไม่ได้กินข้าวกินอะไร น้ำก็เอาไว้คอยแต่เช็ดปากอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ากินอะไรไม่ได้แล้วนะ ฝนก็ตก ดีที่ไฟไม่ดับนะคะ ฝนตกแต่ไฟไม่ดับ มองดูท้องฟ้ามันก็โล่งแจ้งอยู่ แต่เขาบอกว่าเนาะ ฝนจะตกฟ้าแจ้งเนาะ ถ้าฝนจะแล้งนี่ฟ้ามืดฟ้ามัวนะคะ เขาบอก โบราณท่านบอกเนาะ นี่ก็ฟ้าแจ้งแต่ก็ฝนตก ตกปรอยๆ ตกปรอยๆ นะคะ พอดีเราไปทำอะไรไม่ได้ ไปทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว ฝนตกปรอยๆ แบบนี้นะคะ บางทีก็แรง บางทีก็ไม่ค่อยแรง รถราถนนหนทางเราก็ไปไหนมาไหนมันก็ลำบากนะคะเนาะ ภูเขา ภูเขา มองไปดูวิวภูเขาสวยๆ นี่แหละ แถวบ้านเรานะคะ ภูเขาล้อมรอบหมู่บ้าน แล้วก็มีหมู่บ้านตั้งอยู่ตรงกลางนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็พามาอยู่เนาะ พามาอยู่แบบมี แต่ก็มีลำห้วยเนาะ มีลำห้วย มีน้ำใช้ เราก็พออยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำนะคะ เราก็คงจะอยู่ไม่ได้ แต่นี่เนาะ สมัยโบราณเขาพากันมาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านกกตูมแห่งนี้นะคะ ตั้งแต่เนาะ ไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ปีแล้วเนาะ นี่นะคะ ฝนลมแบบ ฝนตกแบบเนาะ บางทีก็มีลมแรงนะ น่าจะเป็นพายุบ่ หรือว่า พายุ หรือว่า ก็คงจะเป็นส่วนหางเนาะ ถ้าเป็นพายุก็จะเป็นส่วนหาง เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลมมาแบบโอ้โห ตก แรงบ้างช้าบ้างเนาะ ปล่อยๆบ้างนะคะ วันนี้ก็คงจะทั้งวันนะคะ ว่าจะไปหา ดูไร่ดูสวนก็คงจะไม่ได้ไป เพราะว่า มันฝนตกแบบนี้เนาะ ออกจากบ้านไปมันก็เปียกหมดแล้ว บางทีก็แรงบางทีก็ ถ้าฝนซาซาแล้วก็คงจะเนาะ ไม่ไป บางทีก็ตกแรงบางทีก็ คงจะมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คงจะทั้งวัน ดูฟ้าดูฝนไปนะคะ พายุก็คงจะไม่ถ้ามันเข้าแบบนั้นก็โอ้โห ถ้าน้ำท่วมอีกก็คงจะไม่เหลือแล้วสวนมัน ก็จะมาแรงเรื่อยๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็ลำบากจะไปหาหน่อไม้ก็คงจะไม่ไปแล้วมันตัวเปียก ถ้าฝนตกนี่ค่ะเข้าป่าเนาะ เข้าป่ายุงก็เยอะ บางทีก็ซาบางทีก็ตก มองดูรอบๆหมู่บ้าน บ้านป่าบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางทีก็เงียบเนาะเพราะว่ามัน ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ลมแรงค่ะเปก็ปลิวว่อนว่อนว่อน คงจะเป็นพายุลมแรง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สว่าง